สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ละกัน เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณ พลังงานของคุณในตอนนี้คุณได้กุญแจหลายดอกเลย3ดอกเลยนะ คุณมีเข็มทิศนำทาง คุณได้กุญแจดอกสำคัญในการใช้ชีวิต คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากกลไกบางอย่าง ความรู้บางอย่าง คุณเก็บ keyword ในการใช้ชีวิต หรือคุณเก็บ keyword ของครูบาอาจารย์หลายๆคนเลยที่เขาส่ง keyword นั้นมาให้ แล้วคุณเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลง ทำให้ชีวิตของคุณสวยงามมากขึ้น ดีขึ้น คุณอาจจะ connect กันกับจิตวิญญาณข้างในของคุณแล้ว คุณอาจจะ connect กันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยนำทางคุณอยู่เสมอๆ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตามคุณผ่านไปได้ทุกครั้ง จากการที่คุณเชื่อใจและไว้วางใจ ไว้วางใจตัวเอง ไว้วางใจจักรวาล ไว้วางใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าชีวิตคุณต้องดีขึ้นแน่นอน คุณมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า ที่จะบอกกับตัวเองว่าชีวิตฉันจะดีขึ้น ไม่มีความบังเอิญที่ฉันอยู่ในจุดนั้นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะเก็บกุญแจทุกดอกที่มันอยู่ในอุปสรรคและปัญหา ได้เสมอๆ เพื่อที่จะต่อยอดให้กับชีวิต เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของตัวคุณได้เติบโตมากยิ่งขึ้น ไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณได้เลย จิตใจของคุณมั่นคง แล้วก็แข็งแกร่ง แล้วก็เกิดใหม่ได้เสมอ ทุกปาดน้ำตา แล้วก็ลุยใหม่อะไรแบบเนี้ย นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วมาดูซิว่าไพ่ของแม่หมอจะบอกอะไรอีก ไพ่ของแม่หมออยากจะบอกอะไรกับ คนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้เพิ่มเติม ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ พลังงานของคุณได้6ดาบแล้วก็4ดาบ 6ดาบกับ4ดาบในตอนนี้มุ่งหน้าหาความสำเร็จ มุ่งหน้าหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ปล่อยวางกับสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางกับทุกๆเรื่อง ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ปล่อยวางกับความเครียดความวิตกกังวลไม่เอา พยายามโฟกัสไปที่พลังงานบวกพลังงานดีๆมากกว่า เจออุปสรรคและปัญหา เจอคนเห็นต่าง เจอคนไม่เห็นด้วย คุณก็ดูแลตัวเองได้ คุณก็ปกป้องพื้นที่ของตัวเองได้ คุณให้ความยุติธรรมกับตัวเองได้ คุณไม่สนว่าเขาจะคิดยังไง คุณไม่สนว่าพวกเขาจะมีความคิดและทัศนคติกับคุณแบบไหน แต่คุณรู้สึกว่าคุณมีพื้นที่ของตัวเอง นี่แหละคือตัวคุณ คุณจะดูแลตัวเองตรงนี้จุดนี้ คุณจะไม่ไปก้าวก่ายพื้นที่ของคนอื่น และคุณก็จะไม่ให้คนอื่นมาก้าวก่ายพื้นที่ของคุณด้วย คนอื่นไม่สามารถจะมาตัดสินชีวิตของคุณได้ และคุณก็ไม่ไปตัดสินชีวิตของคนอื่น ดังนั้นคุณจึง เหมือนกับ ตั้งมั่น ในฐานสำคัญของตัวเอง ให้ความยุติธรรมของตัวเอง และสิ่งที่คุณยึดมั่นตั้งมั่นมากๆเนี่ย คุณเข้าใจว่ามันไม่ได้ผิดศีลธรรม สิ่งที่คุณตั้งมั่นและยึดมั่นสามารถดูแลตัวเองได้ปกป้องตัวเองได้เนี่ยป้องกัน คำของคนอื่นที่จะมาตัดสินคุณนะมันก็คือศีลธรรม ศีลธรรมอันดีงามและความถูกต้อง ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนอยู่ในศีลห้าอ้าวง่ายๆอย่างนี้ก็ได้มันคือเกราะป้องกัน คุณรู้ว่ามันคือเกราะป้องกันและในตอนนี้คุณจะต้องต่อสู้ คุณจะต้องต่อสู้กับ ความคิดที่มันซ่อนอยู่ในใจเนี่ยมันจะใช่ไหมนะ ที่บอกไปเนี่ยมันจะใช่ไหมนะแต่คุณก็เหมือนเห็นแล้วนะหนึ่งดาบกับเจ็ดดาบที่มาขยายหนึ่งดาบเนี่ยคุณก็แอบคิดว่ามันก็น่าจะจริง สิ่งนี้มันก็น่าจะจริงมันก็น่าจะเป็นเกราะป้องกันได้ เพียงแค่คุณเข้าใจว่าสิ่งที่ฉันทำสิ่งที่ฉันเป็นเนี่ย มันก็คือฉันอะอะไรแบบเนี้ยมันก็คือฉันอะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นคุณก็พร้อมที่จะรอแล้วก็สู้กับพลังงานต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในสู้ในที่นี้ก็คือตั้งรับอะ ตั้งรับ ไม่ได้ว่าสู้กลับถ้าสู้กลับไปมันเหมือนการตะลุมบอลอะคุณไม่ชอบ ไม่บอกว่าคุณไม่ชอบเพราะคุณเคยเข้าไปแล้วคุณเคยเข้าไปมีประเด็นกับใครคุณเคยเข้าไปทะเลาะกับใครแล้วมันปวดหัวมากเลยเสียพลังงานมากเลยในตอนนี้คุณตั้งหลักได้ละโอเคไม่เอาไม่ทะเลาะไม่อะไรละ หลังจากนี้ฉันจะเปลี่ยนตัวเองให้ความยุติธรรมกับตัวเองแล้วก็ไปต่อในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ แล้วมาดูไพ่อยากบอกอะไรอีก The Empress ว้าว The Empress กับ3ดาบ แล้วก็ The Hierophant เดี๋ยวแม่หมอขอปิด7ดาบ The Devil The Hermit คุณเจอ แม่หมอว่า พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณไปเจอกระบวนการอะไรสักอย่างมาแบบ เขาเรียกว่า ดูเด็ดเผ็ดมัน <laughs> ไปเจอปัญหาชีวิตที่อาจจะตกหลุมพรางอ่ะ ตกหลุมพราง บางอย่างของกิเลสในใจ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คุณอาจจะทำผิดพลาดไปในสิ่งนั้น คุณอาจจะทำผิดพลาดไปแล้วแล้วคุณก็เข้าใจแล้วด้วยอาการที่เรา มันผิดพลาดไปแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะการที่เราไม่ได้อยู่ ในศีลธรรมอ่ะไพ่ The Hierophant เนาะ การที่เราไม่ได้อยู่ในศีลธรรมอันดีงามอ่ะ ชีวิตเราเสียใจง่ายขึ้นมีปัญหามากขึ้น ดังนั้นถ้ามันอยู่ในจุดที่โอเคเราอยู่ในศีลธรรมอันดีงามแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูแลตัวเองได้ เราก็ต้องเรียนรู้จากกิเลสนี่แหละ ชีวิตของคุณที่ผ่านมาคุณเรียนรู้จากกิเลสในใจไม่ผิด พวกเราผิดกันได้อะ พวกเราผิดกันได้ พวกเรา เขาจะเรียกว่าอะไรดีอะ ผิดเป็นครู ผิดเป็นครู แต่อย่าผิดซ้ำๆเท่านั้นเอง แต่คุณน่ะรู้ เพราะคุณน่ะผิดเป็นครู Devil กับ The Hermit ในตอนนี้พยายามรู้แล้วล่ะว่า ขอเวลานะ แล้วก็ขอให้ตัวเองเนี่ย ได้ตั้งหลักบ้าง การที่เคยผิดพลาดไม่ใช่ว่าชีวิตฉันจะเป็นคนแบบนั้นทั้งชีวิตนะ คุณรู้สึกแบบนี้ ถึงใครมันจะมองไม่ให้โอกาสตัวคุณเองเลย แต่คุณให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ ให้โอกาสตัวเองได้หันกลับมารักตัวเอง อีกครั้งหนึ่ง ส่งความรู้สึกดีๆ ที่มันมีอยู่ในจิตในใจของคุณนี่แหละ อีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อเดินผิดทางก็เดินทางใหม่ นี่คือโอกาสของพวกคุณมีเสมอๆ โอกาสของพวกคุณอยู่ที่ตัวคุณ ว่าคุณจะเริ่มไหม วันนี้คลิปนี้ก็ดูแปลกไปนิดนึง ดูแปลกไปสักนิดนึง แต่ถามถึงความแปลก ของมนุษย์ไม่แปลกหรอก แต่ในพลังงานของคนที่เข้ามาในคลิปนี้แม่หมอว่า ก็คือแปลกไปนิดนึง เพราะว่าเหมือนคนที่ไปอยู่ในจุดที่มันผิดพลาดมาแล้วอะ ที่มันไม่โอเค แล้วตัวเองทุกข์อะ ตัวเองเสียใจอะ มากๆอะ พูดง่ายๆ ตัวเองเสียใจมากๆ แล้วทีนี้มันรู้แล้วล่ะ การที่เราทำแบบนั้นน่ะ มันสร้างปัญหาให้กับเรา มันสร้างปัญหาให้กับคนอื่นด้วย คุณจึงเข้าใจว่า สิ่งที่ดีที่สุดอะ มันก็คือไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือศีลห้าเป็นเกราะป้องกัน เพื่อให้ชีวิตเดินไวขึ้น ไม่ช้าลง ไม่ต้องไปตกหลุมตกบ่อ ไม่ต้องไปเจออุปสรรคระหว่างทาง ไม่ต้องทำให้จิตวิญญาณของเราพัฒนาน้อย พัฒนาช้า มัว หลงทางอะไรอย่างเงี้ย คุณมาเข้าใจละ คุณมาชัดเจนแล้วว่า ไอสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้เอง มันเป็นเพราะสิ่งนี้เองที่ทำให้เราช้าลง ให้เราพัฒนาตัวเองช้าลง เหมือนกำลังจะไปได้สวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปติดในบ่วงของไอ้ที่แม่หมอบอกไปอ่ะ คุณก็ตกลงอีกช้าลงไปอีกอ่ะ ต้องเริ่มใหม่อีกอย่างเงี้ย ทีเนี้ยคุณไม่เอาละ คุณตั้งหลัก ไม่เอาละ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะตั้งหลัก ฉันจะผิดเป็นครู พูดง่ายๆแหละ วันเนี้ย ผิดเป็นครู ความหมายของคุณในวันนี้เลย พลังงานของคุณที่เด่นชัดมากๆเลยเนี่ย มาตั้งหลักใหม่ ไม่ใช่ว่า คุณไม่ด้อยค่าตัวเองอ่ะ ในตอนนี้แต่ก็ต้องต่อสู้หน่อยนะ ต่อสู้กับคนที่เขาเคยฝังจิตฝังใจกับการกระทำของคุณไว้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องต่อสู้ ก็ต้องต่อสู้กันไป เพราะให้กำลังใจตัวเอง อย่าลืมให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะแม่หมอเคยตกอับเนาะ แม่หมอเคยแบบหมดเนื้อหมดตัวเลย ลดอะไรทุกอย่างแบบ เมื่อสมัยก่อนนะคือไม่ได้โดนยึดแต่แม่หมอคืนนะคือไม่ไหวก็คือคืนน่ะทำเรื่องคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหมดทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยแต่คนอื่นน่ะเขาไม่รู้ไงว่าการที่เราไปเจออุปสรรคอะไรตรงนี้มาเนี่ยเขามองเราเป็นคนไม่ดีเลย เขามองเราเป็นคนไม่ดีเขาก็ฝังจิตฝังใจของเขาว่าเราอะคือจนว่าเราก็คือแบบหมดเนื้อหมดตัวเขาก็มองเราแบบเหยียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่หมอเข้าใจแม่หมอไม่โกรธเขานะ ไม่โกรธจริงๆอันนี้กล้าพูดได้เลยเพราะมันเป็นจริง เพราะตัวแม่หมอเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก็หันกลับมาแก้ไขตัวเองหันกลับมาเริ่มต้นใหม่ว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะเราทำไมเราชีวิตเราเป็นแบบนี้นะเราไปแก้ไขว่าทำไมมันเกิดขึ้นแล้วเราไปรู้จุดอะเรายอมรับอะ เรายอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองพอเรายอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยเปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เริ่มต้นล้มโต๊ะเลยเมื่อก่อนชีวิตเป็นแบบไหนความคิดแบบไหนแม่หมอล้มโต๊ะหมดเลย ล้มโต๊ะหมดเลยแล้วแม่หมอมาเรียนรู้ภายใน ตอนนั้นไอ้เรื่องการตื่นรู้อะไรมันไม่มีเนาะมันยังไม่รู้จักก็จะรู้จักแค่ธรรมะเท่านั้นเองแม่หมอเติบโตมาจากธรรมะแล้วก็มาเข้าใจกันที่ตื่นรู้เกี่ยวกับจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมามันสอดคล้องกันน่ะ ทุกอย่างมันสอดคล้องกันมันเป็นกฎของโลกใบนี้มันเป็นกฎของจักรวาลน่ะและพระพุทธเจ้าท่านมาเห็นกฎตรงนี้ ท่านมาเห็นสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมไงท่านก็เลยมาบอกสัจธรรมว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะท่านบอกแล้วถ้าไม่มีท่าน สัจธรรมหรือโลกใบนี้มันก็เป็นแบบนี้ ท่านเคยตรัสไว้แบบนั้นว่าถ้าไม่มีท่านมาสัจธรรมหรือความเป็นจริงบนโลกใบนี้ก็เป็นแบบนี้เพียงแค่ท่านมาเห็นท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณสามารถตื่นขึ้นใหม่ได้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในแบบฉบับของการเป็นตัวตนใหม่ๆได้พวกเรา เปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเราเองได้เพียงแค่หันกลับมาแก้ไขให้ถูกจุดเท่านั้นเองและคุณก็พร้อมที่จะแก้ไขมันให้ถูกจุดคุณพร้อมมากๆคุณมี passion มากๆคุณพร้อมที่จะเรียนรู้คุณพร้อมที่จะแก้ไขและแม่หมอก็เห็นได้ว่าคุณน่ะแก้ไขมาแล้วแล้วคุณเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเพราะ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ได้เริ่มมาแล้ว ได้เริ่มทำมาแล้วอยู่ในระดับที่ดีแล้วด้วย แล้วคุณก็จะสานต่อ คุณก็จะสานต่อเพียงแค่อาจจะหลงทางไปสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย จะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามก็หันมาตั้งหลักใหม่5เหรียญ4ถ้วย5ไม้เท้า แล้วก็คิงถือเหรียญ และ The Star ไพ่ก็อยากที่จะบอกนะว่าการเริ่มต้นในครั้งนี้ จากความผิดพลาดหรือจากอะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นง่ายเหมือน เหมือนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะเพราะคนอื่นเขาถ้าเกิดเขาไปถูกทางเนี่ยถ้าเขามีเสื้อเกราะเนี่ยเขาก็ไปไวไงเขาก็ไปง่ายหน่อยใช่ไหมแต่ไอเราอะมันทิ้งเสื้อเกราะไปแล้วเมื่อตอนเมื่อสักระยะหนึ่งแม่หมอไม่แน่ใจว่า นานเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คุณต้องค่อยๆหยิบเสื้อเกราะของคุณ ก็คือสิ่งที่มันเป็น passion ของคุณที่สุดแล้วคุณต้องทำเพื่อ ประโยชน์ ก่อนอื่นจะทำประโยชน์เนี่ยต้องให้ประโยชน์ตัวเองก่อน ต้องให้ประโยชน์ตัวเองก่อนคือการไม่ทำให้ตัวเองเสียใจ ต่อสู้กับ ความรู้สึกคนอื่นต่อสู้กับคำพูดของคนอื่น ต่อสู้ในที่นี้หมายถึงอะไรไม่ต้องไปอะไรกับเขานะ คือต่อสู้ทางอารมณ์อ่ะมันจะต้องมีคนที่แบบพูดคิด หรืออะไรเข้าหูคุณอยู่เสมอ เขาจะพูดอะไรก็ได้คิดซะว่าก็เขาพูดความจริง ถ้าเกิดเขาไม่ได้พูดความจริงก็แสดงว่าเขาไม่รู้จริงมันก็มีอยู่แค่นี้ แม่หมอจำคำพระพุทธทาสได้ว่า ถ้าเกิดเขาพูดเนี่ย ในสิ่งที่มันเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นจริงจริงๆถ้าเกิดเขาว่าเราอะว่าเป็นคนแบบนั้นแบบนี้เราถามตัวเองว่าจริงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นจริงก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับเราก็ต้องยอมรับข้อผิดพลาดแต่ถ้ามันไม่เป็นจริงเราก็ต้องคิดซะว่าโอ๊ยคนคนนี้ไม่รู้จริง เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อย ในเมื่อเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็อย่าไปแคร์เพราะเราไม่ได้เป็นเขาว่าอย่างนี้แล้วมันก็จริงอ่ะ มันก็จริงมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะจริงๆถ้าคุณเปิดใจคิดได้โดยไม่มีอัตตาไม่มีอีโก้มาว่าฉันจะต้องแบบเธอจะต้องเข้าใจฉันสิไม่คนที่เขาไม่อยากเข้าใจคุณเขาก็ไม่เข้าใจหรอก คุณจะต้องเข้าใจตัวเอง ถ้าคุณเข้าใจตัวเองเมื่อไหร่คุณจะเห็นคนที่เขาไม่เข้าใจคุณเนี่ย คนละโลกกันเลย คุณจะต้องเข้าใจตัวเองให้มากๆมีความหวังมีศรัทธาแล้วมีความนิ่ง ให้มากพอในการใช้ชีวิตมีความมั่นคงเห็นคุณค่าของตัวเองเข้าไว้ในช่วงนี้มันจะเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่ง ที่จะให้คุณเก็บเกี่ยว เห็นคุณค่าของตัวเอง และเห็นคุณค่าของตัวเองสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองประโยชน์ คือการเติบโตประโยชน์มันคือสิ่งที่ต่อยอดทำให้เราได้เติบโตในทุกๆด้าน อย่าไปสร้างโทษให้กับตัวเองโทษก็คือความทุกข์ความเครียดโทษก็คือสิ่งที่ คุณก็รู้มันกักขัง ดังนั้นต้องสร้างประโยชน์ให้จิตใจเรา ผ่องใส บริสุทธิ์ ให้จิตใจเรามีความหวังมีศรัทธารักตัวเองให้มากพอ การรักตัวเองก็คือการไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจ การไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจไม่ใช่เอาแต่ใจนะ ฉันอยากได้อันนี้ฉันจะเอาอ่ะเพราะฉันอยากได้อ่ะแต่คนอื่นกลับเดือดร้อนอ่ะเนี่ยมันก็ผิดอีก คนอื่นกลับเดือดร้อนนั่นก็ผิดอีกมันทำให้คุณ หลงทางอีกเดินช้าอีกดังนั้นต้องวิเคราะห์ให้ดีว่า แม่หมอเคยบอกทุกครั้งเลยว่าไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อน พินิจพิจารณาให้ดี ไม่ผิดศีลและทำอันดีงามเนี่ยมันคือเสื้อเกราะมันไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น คุณทำเพื่อตัวของคุณ และไอการทำเพื่อตัวของคุณเองนี่แหละมันไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นมันไม่ไปเบียดเบียนการใช้ชีวิตของทุกๆคนที่มนุษย์ทุกๆคนคนอื่นๆที่เขาใช้ชีวิตของเขาอะ คุณไม่ต้องไปอีลุงตุงนางไม่ต้องไปแบกอะไรทุกอย่างเลยคุณจะใช้ชีวิตแบบโฟล์ แล้วก็เติบโตเร็วมากๆแล้วก็มันจะไม่ทำให้คุณเบื่อหน่ายอ่ะ แล้วคุณไม่ต้องไปรู้สึกเบื่อ กับคนที่เขาเห็นต่างหรือคนที่เขาพูด ไม่เข้าใจคุณหรืออะไรก็ตามนะตัดเขาทิ้งไป ในลักษณะนั้นตัดทิ้งไปเอาแต่คนที่เขาเข้าใจคุณก็พอในช่วงนี้6เหรียญ6เหรียญ8ถ้วย3ถ้วย แล้วก็ The Moon The Hangman ทุกอย่างมีการเริ่มต้นทุกอย่างมีการจบสิ้นและมีการเริ่มต้นจบสิ้นเริ่มต้นอยู่แบบนี้ จริงๆกระบวนการการเปลี่ยนแปลงของเรามันมีอยู่ตลอดเวลามันอาจจะไม่ใช่เป็น สิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่ารูปธรรมที่มองเห็นแต่มันเปลี่ยนแปลงทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม ลมหายใจ เซลล์ในร่างกายความคิดทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเอาความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนี่แหละมาเป็นมุมมองและทัศนคติ ที่ทำให้คุณได้เติบโตมากขึ้น ทำให้คุณได้เรียนรู้ชีวิตได้มากขึ้นทำให้คุณได้มีประสบการณ์ที่ดี ในการใช้ชีวิตได้มากขึ้น ออกจากพลังงานที่มันทำให้ ความรู้สึกและอารมณ์ของคุณน่ะแย่ เหตุการณ์ใดๆก็ตามสังเกตตัวเองง่ายๆโดยที่ไม่ต้องให้ใครบอกเลยก็ได้ว่าสถานการณ์ไหนความคิดไหน มันสร้างทุกข์ให้เรามันสร้างความกังวล มันสร้างความตึงเครียด ให้กับตัวเองเนี่ยแสดงว่าสถานการณ์นั้นไม่น่าจะโอเคสำหรับคุณ ก็ไม่ต้องไปอยู่ในสถานการณ์นั้นไม่ต้องไปอยู่ในพลังงานนั้น ไม่ต้องไปคุกคีกับกลุ่มคนกลุ่มนั้นหรือสถานที่นั้นๆเอาตัวเองออกมาจาก จุดที่ไม่โอเค แล้วก็ไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดมีกัลยาณมิตรที่ส่งเสริมกัน ไปอยู่ในกลุ่มคนไปอยู่ในพลังงานดีๆอ่ะที่เขาพร้อมที่จะส่งพลังงานดีๆให้กับคุณ คนที่เขาคิดดีคิดบวก เขาจะช่วยเหลือคุณ กลุ่มคนที่คิดดีคิดบวกเขาจะช่วยเหลือคุณ ถ้าพูดง่ายๆในตอนนี้คุณน่าจะต้องเข้าสู่กลุ่มคนที่โลกสวย ที่สังคมประณามว่าโลกสวยอะนั่นแหละ คือยา คือยาสำหรับคุณ เพราะจริงๆแม่หมอก็ไม่เข้าใจนะ จริงๆแม่หมอก็เป็นคนคนหนึ่งที่ถูกประณามว่าโลกสวย ไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับสิ่งที่มันหลอกลวง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่หมอก็เข้าใจว่าเขาคงไม่เข้าใจอ่ะ เพราะชีวิตเรามีความสุขขึ้นนี่ ใช่ไหม แล้วถามตัวเองอ่ะ คนที่เขาโลกสวยอ่ะ เขามีความสุขในชีวิตนะ ไม่เห็นเขาทุกข์น้อยลงมาก เขารู้ว่าทุกข์มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาไม่ชอบอ่ะ เขาก็เลยเลือกมองแต่ว่าดีๆอ่ะ ชีวิตเขามันต้องดีอ่ะ มันต้องสวยงามอ่ะ ถึงแม้เขาก็จะเจอเหมือนคุณนี่แหละ แต่มุมมองของชีวิตของพวกเขาอ่ะ เขามองอีกมุมหนึ่ง คุณจะต้องเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีมุมมองแบบนั้น ในตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ยอมรับสังคมนี้เลยก็ตามนะ คุณอาจจะไม่ได้ยอมรับคนที่เขาแบบโอ้โหมองแต่โลกแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะ แต่มันคือยาวิเศษสำหรับคุณ มันคือตัวที่จะช่วยให้คุณได้ปลอดภัยในการใช้ชีวิตมากขึ้น ดึงพลังงานดีๆในการใช้ชีวิตมากขึ้น มันเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะ มันเป็นส่วนสำคัญมากๆ แล้วก็คุณผ่านไปได้ คุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะได้ support จาก Divine ของคุณ จากตัวตน จากเทวดาประจำตัวของคุณ เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คุณได้ตื่นมากขึ้น ทำให้คุณได้เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงมากขึ้น นะคะ เพียงแค่อย่าด้อยค่าตัวเอง เพียงแค่อย่าประณามตัวเอง เท่านั้นเอง มาแม่หมอให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติม อีกสัก3ใบแล้วกันนะคะ Two of Cups Queen of Pentacles แล้วก็1เหรียญ ไพ่อยากจะบอกว่า หนึ่งในกัลยาณมิตรที่ดีของคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่หยิบยื่นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ มาให้กับคุณ การที่เขาหยิบยื่นมาให้ไม่ใช่ว่าเขามาให้ของอะไรหรือเขามาทำให้คุณแบบอะไรอย่างนี้นะ เขาเหมือนมาปลุก เหมือนมา เขาเรียกว่ามากระตุ้น ให้คุณได้เห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง มากระตุ้นให้คุณได้มี passion ในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ไปต่อได้ คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรคนนั้น อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ ถ้าคุณมีคู่แล้ว คุณจะได้เจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของคุณน่ะ คนที่เขาเนี่ยมอบความปรารถนาดีให้กับคุณเนี่ย ให้โอกาสคุณ สนับสนุนและ support คุณในทุกๆด้าน ขอแค่คุณมีความรู้สึกว่าฉันขอเริ่มต้นใหม่อะ ไม่ทำอะไรแบบเดิมๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จากความผิดพลาด ความผิดพลาดของคุณเป็นครูสอนให้คุณได้ดีขึ้น จงจำเอาไว้นะความผิดพลาดของพวกเราเนี่ยอย่าเอามันมาทับถมอย่าเอามันมาเป็นกรรมเป็นอะไรที่มันบีบ แบบให้ตัวเล็กลงอ่ะเหยียบย่ำยีมันไม่ใช่นะ มันอยู่ที่มุมมองถ้าคุณจะมองมุมนั้นนะแม่หมอก็ไม่ว่าแต่ แม่หมออยากจะให้คุณมองอีกมุมนึงมากกว่า ว่าถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยว่าความผิดพลาดของเรามันคือครูเนี่ย เราจะขอบคุณมันเลยนะ เราจะไม่ทำให้ตัวเองเล็กเลยนะเราจะไปโอ๊ยคนเราเกิดมามีกรรมฉันมีกรรมฉันนู่นนี่ไม่เลยนะ คุณจะขอบคุณสถานการณ์นั้น ว่าฉันรู้แล้วแหละว่าฉันต้องมาเจออย่างนี้ ฉันมีแผนที่ลงมาแล้วว่าฉันจะต้องมาเจอแบบนี้มันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนที่ฉันจะต้องไปเป็นแบบนั้นที่ฉันจะต้องไปคิดแบบนั้นที่ฉันจะไปผิดพลาดเดินในสายทางที่มันไม่ใช่เลยหลงทางหลงอะไรมาอย่างเงี้ย ไม่มีความบังเอิญ มันจะทำให้คุณสว่างขึ้นเท่านั้นเองถ้าคุณไม่เห็นด้านมืดคุณจะไม่เห็นด้านสว่างถ้าคุณไม่รู้จักมืดคุณจะไม่รู้จักสว่าง ดังนั้นทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ ดำเนินชีวิตต่อไป ชีวิตของคุณต้องดำเนินต่อไป ชีวิตของคุณหรือคนทุกๆคนเนี่ยในการดำเนินชีวิตเนี่ยนะ มันจะต้องผ่านบาดแผลมันจะต้องผ่านความเจ็บปวด แต่บาดแผลทุกบาดแผลทุกความเจ็บปวดอ่ะ มันเหมือนจะทำให้คุณได้ลอกคราบอ่ะ คุณจะเห็นตัวเองได้ชัดเจนขึ้นมันเหมือน คุณจะได้เห็นแก่นแท้ของตัวเองจากประสบการณ์ชีวิต คุณจะเห็นภายในของตัวเองตัวตนของคุณจริงๆอ่ะจากการใช้ชีวิตนี่แหละ ใช้ความเมตตาใช้ความอ่อนโยนในการประคับประคองชีวิตใช้ความนุ่มนวล ทุกอย่างนุ่มนวลกับตัวเองนุ่มนวลกับคนอื่นเมตตาคนอื่นอ่อนโยนกับคนอื่นอยู่เสมอ เอาพลังงานความอ่อนโยนออกมา ถอดหน้ากาก จริงๆไพ่3ใบนี้ก็ชัดเจนมากๆเลยขออีกสักใบซิกำหนดขอบเขตโอเค สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกเพิ่มเติมก็คือ ในช่วงชีวิตของคุณในตอนนี้นะอะไรที่มันไม่ใช่คุณนะถอดออกไปเลยอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยคุณอาจจะทำที่ผ่านมาอาจจะทำเพื่อว่าให้สังคมยอมรับ นะ อาจจะทำเพื่อ สิ่งที่มันเป็นหัวโขนก็ได้ หรือมันเป็นแค่ปอกอะ่ะมันไม่ใช่ตัวคุณอะจริงๆดังนั้นน่ะจิตวิญญาณของคุณดีวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวหรือจักรวาลน่ะเขาเลยกระตุ้นว่าถอดออกเดี๋ยวนี้ ในการกระตุ้นว่าถอดออกเดี๋ยวนี้อ่ะคนเราก็เจอต่างกัน บางทีก็เจอสถานการณ์แบบโหแย่มากๆนี่แหละอย่างที่คุณเจอมานี่แหละบางคุณก็แบบ เดินหลงทางไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยแหละมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีความบังเอิญ คุณจะได้ถอดสิ่งที่มันเป็นเกาะเขาเรียกอะไร สิ่งที่มันเคลือบคุณไว้อะภายนอกอะที่มันไม่ใช่ตัวตนข้างในของคุณจริงๆอะคุณจะลอกตรงนั้นออกไปเลย เหมือนงูที่ลอกคราบอะแล้วก็เติบโตเป็นตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แข็งแรง คุณก็เช่นนั้น แต่ณตอนนี้คุณจะต้อง รับแรงเสียดทาน คุณจะต้องรับแรงเสียดทานจากภายนอกหรือจากสิ่งที่มันเหมือนเป็นการกระทำเก่าของเราอะเนาะผลของการกระทำ ที่แล้วมาเนี่ยรับผลของการกระทำตรงนี้ แล้วก็สร้างปัจจุบัน มันจะหมดไม่ต้องห่วงแล้วยิ่งถ้าคุณสร้างปัจจุบันแบบให้มี vibration ดีๆหนีพลังงาน หรือการกระทำเก่าๆ vibration เก่าๆไปได้นะ มันก็หลุดแบบออกไปเลยอะ ไม่จำเป็นจะต้องวนกลับมาเจออีกอะ แต่จะต้องทำงานในด้านจิตใจหนักนิดนึงอะ หนักนิดนึงเท่านั้นเอง แต่ถ้าปล่อยวางได้อะไรได้มันก็ง่ายขึ้น ถ้าคุณปล่อยวางได้อะไรได้ง่ายขึ้นมากมากๆเลย แล้วก็พยายามอยู่กับบ้านที่แท้จริง พยายามอยู่กับตัวตนความเป็นตัวคุณจริงๆอะ ความเป็นคุณจริงๆ คุณจะต้องรู้จากข้างในของคุณว่าคุณเป็นใคร ไม่ใช่ว่าฉันเป็นเทพองค์นั้น ฉันเป็นไม่ใช่นะ คุณเป็นใครในที่นี้หมายถึงจิตที่มันประภัสสรของคุณเลยนะ นอกเหนือจากการเป็นรูปธรรมอย่างอื่นความเป็นตัวตนของคุณจริงๆนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องค้นเข้าไปให้ลึกที่สุดว่าคุณเป็นใครคุณต้องการอะไร ขอให้ข้ามคำว่าคุณเป็นใครในที่นี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปเกิดเป็นใครชื่ออะไร ในภพชาติไหนจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนที่อยู่มิตินั้นเป็นดาวดวงนั้นเป็นเทพเจ้าตรงนั้นตรงนี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ถึงแม้คุณจะเป็นชื่อนั้นคุณจะเป็นเทพองค์นั้นคุณจะเป็นอยู่มิตินั้นมิตินี้ก็ตามแต่นิสัยใจคอและความรู้และสิ่งที่คุณแบบ ปรารถนาหรือคุณทำมันได้ดีที่สุดอ่ะมันอยู่ในจิตของคุณมันอยู่ในพลังงานของคุณ คุณเข้าใจไหม คุณสังเกตไหมเทพแต่ละองค์เขาก็มีความสามารถต่างกันน่ะ ดังนั้น คุณจะต้องเข้าใจให้แน่ชัดเลยว่าคุณน่ะเป็นใครก็คือการที่คุณมีศักยภาพและมีดีอะไร สร้างประโยชน์อะไรในโลกใบนี้ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับตัวเองได้จากโลกใบนี้อะไรแบบเนี้ย ให้ค้นหาให้เจอตรงนั้น แล้วคุณจะไปต่อได้แบบสวยงามมากๆคุณจะแกร่ง คุณจะแกร่งมากๆแล้วก็ใต้สำรับก็อยากจะบอกว่าอย่าเครียดมากดูแลสุขภาพด้วยนะไม่ต้องไปวิตกกังวล ดูแลสุขภาพทั้งกายทั้งใจของเรามันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่าง มีความสุข สบายใจ อย่างน้อยก็ทิ้งกายภาพไม่ได้อย่างน้อยก็ทิ้งจิตไม่ได้เพราะในเมื่อเราลงมาเกิดแล้วเราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดอะ ดูแลตัวเองรักษาหัวใจตัวเองให้มีความเสถียร สุขภาพร่างกายก็อะไรที่มันทำให้สุขภาพไม่ดีก็ตัดทิ้งไป ให้ได้ เลิกได้ก็เลิก อะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพเลิกได้ก็เลิกอะไรแบบนี้นะ ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณด้วยไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แม่หมอขอขอบคุณที่ได้เจอกัน <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ